ตอนต้นอาทิตย์นี้ก็ดูเรื่องแก้ไขปัญหาหนี้สิน นะครับ วันนี้เรื่องที่3ก็มาดูเรื่องการประมง เพราะนั้นหลายท่านในที่นี้ก็น่าจะมั่นใจได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่ทางรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย จะให้ความสำคัญอย่างสูงสุดนะครับเมื่อกี้ก็มีปัญหาเรื่องแรงงานใช่ไหมครับหลายๆเรื่องเนี่ย ท่านปลอดประสบเองก็มี ทางออกไว้แล้วบ้างไม่ว่าเป็นเรื่องแรงงานเฉพาะสำหรับการประมงซึ่งปลดล็อกตรงนี้ก่อนก็สามารถทำให้เรื่องเอกสารงานต่างๆเนี่ยสามารถเป็นไปใน one stop shop ได้ นะครับ อะไรที่อยู่ในอำนาจของคณะรัฐมนตรี ก็เดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการมานะครับให้ทาง ท่านธรรมนัสเป็นหัวหน้าแล้วก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด มาพบปะพูดคุยกัน หลายๆอย่างอาจจะทำไม่ได้หมด ในคราวเดียวนะครับผมขอความกรุณาว่าขอให้มีความอดทน ขอให้มีความมั่นใจในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย แต่ถ้าอะไรเราทำได้เราจะค่อยๆทยอยออกไปก่อน นะครับอย่างน้อยให้พอที่ลืมตาอ้าปากกันได้ นะครับเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่น ในน่านน้ำประเทศอื่นอย่างเช่นอินโดนีเซียมีทรัพยากรเยอะมากแต่ไม่มีความสามารถในการจับสัตว์น้ำ ตรงนี้มั่นใจครับมีหลายท่านที่นี่เคยเป็นผู้แทนการค้ามาก่อนท่านนลินีนะครับ เราจะเดินหน้าเต็มที่ในการไปเปิดประตูการค้านะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดมาโดยตลอดเราให้ความสำคัญอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ ผมอาจจะให้ท่านปประสบกล่าวคร่าวๆว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เชิญท่านนิดหนึ่งนะครับ ให้ความหวังท่านหน่อยครับให้ความหวังครับพี่น้องก่อน
กราบเรียน